ขอเชิญรับชม สาระดีๆ เกี่ยวกับกฎหมายกับนักกฎหมายเอก ทนายความที่ปรึกษาแรงงานสัมพันธ์ ที่ปรึกษาศาลเยาวชนและครอบครัว ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วย
สวัสดีครับ พบกับผมนักกฎหมายเอก วันนี้จะมาคุยในเรื่องของการเกษียณก่อนกำหนดนะครับ หรือว่า Early Retire นะครับ หรือที่คนเข้าใจกันก็คือการเข้าร่วมโครงการสมัครใจลาจากของสถานประกอบการต่างๆนะครับ ว่าจะสามารถขอเงินชดเชย การว่างงานจากประกันสังคมได้หรือไม่นะครับ แล้วก็ถ้าขอได้เนี่ยขอได้ในอัตราเท่าไหร่นะครับ ถือเป็นกรณีการลาออกเองหรือว่าเป็นการถูกเลิกจ้างนะครับ อย่างที่เห็นข่าวกันในวันนี้นะครับ ก็คือโรงงานผลิตปูนซีเมนต์เจ้าหนึ่งนะครับ แถวสระบุรี มีความเหตุจำเป็นที่จะต้องปิดสายการผลิตนะครับ แล้วก็ให้ลูกจ้างเนี่ยเข้าร่วมโครงการสมัครใจลาจากนะครับ หรือว่า Early Retire ก็คือการเกษียณก่อนกำหนดนั่นเองนะครับทำให้แล้วก็จะมีค่าชดเชยให้กับลูกจ้างกลุ่มนี้ตามกฎที่กฎหมายแรงงานกำหนดนะครับ เหมือนการเกษียณเลย ก่อนอื่นเรามาดูเงินทดแทนการว่างงานจากประกันสังคมนะครับ ซึ่งมีด้วยกัน 3 กรณี กรณีแรกนะครับ ก็คือกรณีการลาออกเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ประกันสังคมจะให้เงินชดเชยเนี่ยอยู่ที่ 30% นะครับ จ่ายสูงสุดไม่เกิน 3 เดือนนะครับ แล้วก็กรณีที่ 2 ก็คือกรณีถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดนะครับ กรณีนี้ก็จะจ่ายอยู่ที่ 50% นะครับ สูงสุดคือ 6 เดือนนะครับ อีกกรณีสุดท้ายกรณีที่ 3 ก็คือกรณีว่างงานเพราะเหตุสุดวิสัยนะครับ อันนี้กฎหมายก็จะจ่ายอยู่ที่ 50% เหมือนกัน แต่ล่าสุดนะครับ ประกันสังคมแล้วก็ครม.เนี่ยก็มีการอนุมัติเพิ่มเงินช่วยเหลือตรงนี้มานะครับจากกรณีลาออกเองเนี่ยจาก 30% เป็น 45% นะครับ ส่วนกรณีถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดเนี่ยจาก 50% ก็จะอัพขึ้นเป็น 70% นะครับ แล้วก็กรณีเหตุสุดวิสัยจาก 50% ก็จะอัพขึ้นเป็น 62% นะครับ แต่ตรงนี้สภาพบังคับตามกฎหมายยังบังคับไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ออกเป็นข้อกำหนดประกาศ แต่หากมีการประกาศออกมาบังคับจริงนะครับ อัตราการ ได้เงินชดเชยการว่างงานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างกรณี 30% นี้นะครับ อยู่ที่ถ้าคิดที่ฐานสูงสุด 15,000 บาทนะครับ ก็จะได้ 4,500 บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าอัพเป็น 45% ก็จะได้เป็น 6,750 บาท ซึ่งก็จะเพิ่มขึ้น 2,250 บาทนะครับ อันนี้ก็ไม่น้อย ส่วนกรณี ถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดนะครับ อันนี้จากเดิมนะครับ จ่ายอยู่ที่ 50% ของฐานที่ 15,000 นะครับ ก็เท่ากับ 7,500 บาท แต่ถ้าอัพขึ้นเป็น 70% นะครับ ก็จะเท่ากับ 10,500 บาทนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นอีก 3,000 บาท อันนี้เป็นจำนวนไม่น้อยเลย สำหรับประเด็นที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกนะครับ ในเรื่องของการเกษียณก่อนกำหนดนะครับ การเกษียณก่อนกำหนด แล้ว ถือเป็นการ ลาออกเองหรือว่าเป็นกรณีถูกเลิกจ้างนะครับ เนื่องจากเรื่องนี้มันยังไม่ชัดเจนทางกฎหมายนะครับ แล้วก็มีการถกเถียงกันในระหว่างหน่วยงานของประกันสังคมนะครับ จนต้องส่งเรื่องให้กฤษฎีกาตีความกันเลยทีเดียว แต่ที่สุดนะครับ กฤษฎีกาก็ตีความว่า ลูกจ้างที่ เกษียณก่อนกำหนดนะครับ ให้สามารถขอเงินชดเชยได้เท่ากับ กรณีการถูกเลิกจ้างนะครับ ดังนั้น ลูกจ้างที่เกษียณก่อนกำหนดนะครับ ก็อย่าลืมไปขึ้นทะเบียนคนว่างงานกับสำนักงานประกันสังคมนะครับ ซึ่งสามารถขึ้นทะเบียนทางระบบออนไลน์ได้เลย ซึ่ง สิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจำนวนไม่น้อยเลย คือถ้าถือตามกฎหมายเก่าก็อยู่ที่ 50% ที่ฐาน 15,000 ก็เดือนละ 7,500 บาทนะครับ 6 เดือนก็ 45,000 บาท แต่ถ้า ที่ครม.ประกาศใหม่นะครับ ซึ่งจะมีผลบังคับน่าจะเร็วๆนี้ ก็จะได้อยู่ที่เดือนละ 10,500 บาทเลยทีเดียว พนักงานที่ขอเกษียณก่อนกำหนดก็อย่าลืมไปขึ้นทะเบียนเพื่อขอรับเงินชดเชย ในส่วนนี้นะครับ ครับสำหรับผมคงมีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ